การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับ The Cloud จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในชื่องาน Amazing Green Fest 2024 โดยมีคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับเกียรติจากคณะกรรมการททท.ตลอดจนผู้บริหารททท.พร้อมเครือข่ายพันธมิตรทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ด้านการท่องเที่ยวยั่งยืน ร่วมพิธีเปิดประสบการณ์สุดพิเศษครั้งใหญ่ในงาน Amazing Green Fest 2024 เทศกาลที่มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ชวนคนออกเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ สัมผัสธรรมชาติสุดมหัศจรรย์ อิ่มเอิบกับวัฒนธรรม วิถีชุมชน การกินอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุลที่สามารถทำตามได้จริง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าและมากความหมาย พร้อมสนับสนุนธุรกิจรายย่อยที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมให้เติบโต สู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายครับ คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กล่าวในพิธีเปิดงานว่าปัจจุบันการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เป็นแค่กระแสวูบวาบหรือการท่องเที่ยวของคนเฉพาะกลุ่มอีกต่อไป แต่จะเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จและเป็นภูมิคุ้มกันระยะยาวให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยททท.จึงได้ร่วมกับพันธมิตรจัดเทศกาลนี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และการมีส่วนร่วมให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และสังคมอย่างจริงจัง โดยททท.หวังว่าผู้เข้าร่วมงานทุกท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีความหมายและทรงคุณค่า ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นก้าวสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืน ขอเชิญทุกท่านไปเที่ยวชมกันนะครับ ในงาน Amazing Green Fest 2024 เทศกาลสำหรับคนรักการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน งานมีตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 18 สิงหาคมนี้ ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน แหล่งช้อปปิ้งและท่องเที่ยวยอดนิยมใจกลางกรุงเทพมหานครครับ